ฮัลโหล ไฮไฮทักทายทุกคนนะคะ และวันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วกับเกม MyLittlePony ในอีเวนต์ Applejack Dreams of Robot Ponies นะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเราเปิดคลิปมาพร้อมกับ Queen Chrysalis Cyber นะคะ ดูสิทุกคนเราได้มาแล้วจะเห็นว่าเพชรเราก็หายไปนะคะ อันนี้ต้นคลิปเรามาโชว์ให้ดูเฉยๆว่าน้องเนี่ยสวยและน่ารักขนาดไหน ดูสิทุกคน สีเขียวแล้วก็ปีกใสๆตัวสีดำมีลวดลายความเป็นไซบงไซเบอร์นะ แล้วก็ยืนคู่กับโรโบลอดทีเล็กด้วยนะคะ ใน ในกรงขังแห่งความโกลาหลของเรา นี่เลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะพาไป ดูนะคะว่ากิจกรรมที่เราทำวันนี้มีอะไรบ้างไปดูกันเลย อ่าและเริ่มเกมมาเราก็มาเก็บโทเค็นกันนะคะ เพื่อที่จะเอาไปแลกแกรนนี่สมิธโลกกระจกนะ เก็บโทเค็นแล้วก็อย่าลืมส่งโพนี่ไปทำงานเพื่อรับโทเค็นมาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาล็อกอินดูโฆษณาห้าโฆษณานะคะ เพื่อรับของอย่างต่อเนื่อง และก็อย่าลืมมาล็อกอินเอาโบนัสของกิจกรรม สิบ ปี MyLittlePony ด้วยนะคะ โอเคทุกคนแล้วเราก็ไปต่อกันเลยที่ไร่แอปเปิลหวานนะคะ นี่ทุกคนดูเรามีเพชร สองร้อยห้าสิบหก เพชรแล้วนะ เราก็สามารถที่จะซื้อแกรนนี่สมิธได้แล้วนี่เลย คือเราอยากได้แกรนนี่สมิธอยู่แล้วนะคะ ยิ่งมาลดราคาแบบนี้เราก็ต้องจัดเลยเมื่อเพชรเราถึงนะคะ และมันก็ดีตรงที่การที่แกรนนี่สมิธมาลดราคาแบบนี้เนี่ย ก็คือแกรนนี่สมิธน่ะเป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งเลยนะคะ ตัวช่วยคูณสองในการไต่ rank community นะคะ แล้วก็แกรนนี่สมิธเนี่ยอยู่ใน Collection Apple Frontier นะคะ ก็คือ Apple ไกลปืนเที่ยงนั่นเอง เราเหลืออีกหนึ่งตัวนะคะ คือ Apple Studio เราก็ได้ครบเซตแล้ว ดูเลยแกรนนี่สมิธของเราเต้น โมเดลแกรนนี่สมิธกับรูปนี้แอบดูไม่เหมือนกันอยู่นะ โมเดลจะดูหลอนๆ แก่ๆ ซึมๆ มึนๆ เราก็จะจัดความร้อนให้กับแกนนี่อีกหนึ่ง ก็คือเราจะตัดชุดให้แกนนี่สมิธนะคะ เป็นม้าเขย่าขวัญนั่นเอง ดูแกถูกใจกับชุดแกอยู่นะ ดูแกเต้นสิ <laughs> น่ารักนะ มีการหมุนแล้วก็เดินต่อด้วย โอเคทุกคนมาต่อกันเลยที่เมืองแคนเทอรอสนะคะจำได้ไหมเรายังเหลืออีเวนต์เดี่ยวเมื่อวานนะที่ให้กำจัด Changeling เจ็ดตัว แต่เรากำจัดไปแล้วแค่ห้าตัวเราเลยจะมากำจัดอีกสองตัวในวันนี้ แล้วก็กำจัดให้ครบทั้งห้าตัวในวันนี้ไปเลยนะคะ เพราะว่า Changeling จะมาวันละห้าตัวใช่ไหม เราจะไม่อยากให้มันเราไม่อยากให้มันเหลือเศษอะทุกคน เราก็เลยจะกำจัด Changeling ไปเลยทั้งห้านะคะ หลักของการกำจัด Changeling เนี่ย Changeling อ่ะจะมาเปลี่ยนร่างเป็นตัวเมนซิกของเราทั้งหกนะ ก็แล้วแต่สุ่มว่ารอบนี้จะเปลี่ยนเป็นตัวอะไร บางทีก็ซ้ำบ้างก็มี โดยการที่เราจะหา Changeling ได้ง่ายๆเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่า เออ โรงแรมแคนทารอสเนี่ยของเราตั้งอยู่ตรงไหน ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าตั้งอยู่ตรงไหน เพราะว่ามันไม่สามารถย้ายได้นะคะ แล้วในบริเวณโรงแรม <coughs> แคนทารอสเนี่ย จะมีพวกเหล่าเมนซิกยืนยืนอยู่รอบๆเลย แล้วบริเวณนอกเหนือจากนั้นน่ะ Changeling ก็จะไปสุ่มเกิดนะคะ ซึ่งว่าจะหาได้ง่ายมาก เว้นแต่ว่าเราหาตรงอื่นบริเวณอื่นๆน่ะไม่เจอ เราก็ค่อยมากดดูแถวใกล้ๆโรงแรมแคนทารอสเอานะคะว่า เออ ตรงแถวนั้นน่ะ มี Changeling เกิดหรือเปล่า นั่นก็คือวิธีสุดท้ายแล้วนั่นเอง ซึ่งการที่เราจะหาได้ง่ายๆเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถจัดเมืองตกแต่งโซนนู้นโซนนี้ให้มันดูแบบเป็นระเบียบ เราจะได้จำได้ว่าโซนนี้มีอะไรบ้าง มีตัวอะไรบ้างนะคะ มันก็จะดูเป็นกลุ่มขึ้น ทำให้เราหาได้ง่าย อ่า แล้วเรากำจัดครบไปแล้วนะคะ ทำให้เราได้กุญแจที่เป็นรางวัลครบสักที ตอนนี้กุญแจของเราก็มีอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบหก อันแล้วนะคะ และเราก็รอกันจนมาถึงเวลานี้นะคะ คือเวลาที่เราเก็บโทเค็นและได้โทเค็นชิ้นสุดท้ายแล้วเพื่อที่จะไปแลกแกนนี่สมิธโลกกระจกของเรานั่นเอง นี่เลยครบแล้ว เย่เราได้แกนนี่สมิธโลกกระจกกันมาแล้ว เราก็พาแกนนี่สมิธไปดูบ้านของนางกันนะคะ นี่เลยแกนนี่สมิธนั่งบอลลูนไปไปอยู่ที่ที่ปราสาท ปราสาทหลังนี้ ปราสาทเดียวกับม้าไลหัวนั่นเองเราจำได้นะคะ นี่เลยปราสาทขนหัวลุก โอเค นี่แกนนี่สมิธโลกกระจกนะคะ ไม่มีคอลเลกชันอะไร สวยมาก นางสวยมาก elegant มากด้วย โอ้โห มีขน fur สีเทาๆที่คอนะคะ นางก็เดินไป โอเค ไม่มีปัญหาอะไร ตัวละครตัวนี้ไม่ติดบั๊กนะคะ ต่อมาก็ได้เวลาที่เรามาเก็บเหรียญม่วงไปอัพส่วนหัวและส่วนตัวนะคะ เพราะว่าเราจะไปปราบบอสเพื่อรับรางวัลเป็นคิสริต ราชินีคริสลิสไซเบอร์กันนะคะ นี่เลย เราก็ทำการกดปกติเลยเพราะว่าพลังเราถึงแล้ว เราก็สามารถฆ่าจนเลือดของบอสหมดหลอดได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องกังวล นี่ ก็สู้ไป อันนี้ Applejack จะเปลี่ยนร่างอีกทีตอนที่เราอัพถึง เจ็ดสิบเจ็ด ทั้งส่วนบนและส่วนหัวเลยนะคะ เออ ไม่ใช่ ทั้งส่วนบนและส่วนล่างเลยนะคะ ก็คือส่วนหัวกับส่วนตัวนั่นแหละ เออ อ่ะ นี่ก็จะตายแล้ว โอเค เลือดเหลือศูนย์ เราก็ได้ Queen Chrysalis มาแล้ว นี่เลย กดรับ ฉันมาช่วยแล้ว โอ้ย รู้ไหม ถึงเธอจะพูดแบบนั้นนะหุ่นยนต์ชาย แต่วิธีที่เธอระเบิดหุ่นคริสลิสนั่นด้วยการจ้องเขม็ง แค่อย่างเดียวน่ะ ไม่ได้ช่วยให้ฉันรู้สึกดีกับตัวเองขึ้นสักหน่อย ไม่สิ รู้อะไรไหมจริงๆ ก็พวกเธอทุกตัวนั่นแหละ ทั้งแสงไฟวูบวาบสุดอลังการ ไหนจะ ไหนจะประโยคสุดเชยพวกนั้นอีก ฉันจัดการเรื่องทั้งหมดนี้ได้ ฉันจะบอกให้
โอ้แน่ละ แน่นอน ฉันเห็นเธอ หุ่นทไวไลท์ตรงนั้น เธอจะมาพูดอะไรล่ะ ฉันฉลาดกว่าเธอ หรือฉันดีกว่าเธอ หรือฉันจะมาแทนที่เธอ
พวกเรามาที่นี่เพราะเธออยากให้เรามานะแอปเปิลแจ็ค เพราะบางส่วนในตัวเธอขอให้เรามา เออใจเย็นๆดิแอปเปิลแจ็ค ว่าว่าไงนะ เราเป็นแค่อุปกรณ์นะแอปเปิลแจ็ค เหมือนคลาดเหมือนค้อนหรือทางรถไฟ โพนี่จอมหลอกลวงอาจใช้เราเพื่อทำลายล้างได้ แต่โพนี่ผู้ซื่อสัตย์ก็ใช้เราสร้างสรรค์หรือซ่อมแซมได้เหมือนกัน เห็นไหม มันขึ้นอยู่กับว่าเธอจะใช้เรายังไงหรือจะใช้เราไหม แต่ตราบใดที่เธอมีความตั้งใจเราก็ไม่ไม่มีอะไรต้องกลัว ต่อให้เธอทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง การขอความช่วยเหลือก็ไม่ผิดอะไรนะ อืมก็คงใช่อาจเป็นงั้นก็ได้ เอาละถ้าอย่างนั้น ถ้าจะทำเรื่องนี้ก็ทำให้เหมาะสมกันเถอะ เอาละเราโพนี่หุ่นยนต์รวมตัว แล้วอีเวนต์ก็ดำเนินไปถึง อ่า เขาเรียกอะไร stage สุดท้ายแล้วทุกคน เราก็รอไปชิวๆเลยเหลือเวลาอีกตั้งหลายวันและนี่คริสลิสของเราก็มาแล้วนะคะ น้องอยู่ที่ถ้ำโกกาเหมือนเดิม อยู่นี่เลยที่เราให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ สวยมาก ดูสิ มีความปีกรูๆแมลงแมลงเจาะแมลงแทะนะคะ นี่ สวยเนาะ เออ สวยอะ ออกแบบดีมากเลยตัวนี้ ยอมรับเลย ตอนแรกไม่ชอบนางนะ เห็นอย่างนี้ละ ชอบเลยนะคะ <laughs> เอาล่ะทุกคนต่อมานะคะ เราอย่าลืมว่าเรามีอีเวนต์เดี่ยวรออยู่ ซึ่งก็คืออีเวนต์เก็บซองจดหมายนะคะ ใช้ให้ต้องไปเก็บที่เมืองคริสตัลนะคะ เก็บเหรียญในเมืองคริสตัล หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ แล้วก็อีเวนต์กุญแจนะคะ ต้องเก็บผลึกให้ได้ สี่สิบห้า ผลึกนะคะ
โดยเราจะเอา Big Mac นะคะ วันนี้ไปทำการเก็บเหรียญ เพราะว่าจุดของ Big Mac เนี่ยช่วยให้เราเก็บเหรียญได้มากขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยเราตั้งใจว่าเราจะใช้ Big Mac เนี่ยเก็บทั้งเหรียญแล้วก็เก็บทั้งผลึกให้ได้ สี่สิบห้า ผลึก เก็บเหรียญอีก หนึ่งพันสองร้อย ให้จบภายในทีเดียวเลยนะคะ แต่ว่า แต่ว่าอีฉันสติไม่ค่อยมีนั่นเอง ก็เลยอาจจะพลาดอย่างรวดเร็วไม่เหมือนชาวบ้านนะคะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเล่นรอบสองนะคะ ตามคลิปเลย นั่นแหละ อืม เห็นไหม แป๊บเดียวพลาดทุกคน เราก็ต้องใช้ เอ่อ เขาเรียกอะไร คืนชีพเหรอ ใช่ ใช้คืนชีพมาช่วยอีก ก็ยังไม่ครบนะคะ ไม่เชื่อรอดูเลย มันยังไม่ครบ ถึงแม้จะดูเหมือนนาน เออ เก็บเหรียญได้เยอะ แต่ก็ไม่นะคะ วันนี้ เออ ใช่ วันนี้ได้น้อยกว่าเมื่อวานอีกของรอบแรก ดูสิทุกคน เนี่ย ได้แค่เจ็ดร้อยสี่สิบเก้าเอง เมื่อวานได้ตั้งเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าในครั้งแรกนะคะ ส่วนผลึก ตอนแรกเราคิดว่าจะ มันจะเป็นผลึกของ ของทวายไลท์อะทุกคน แต่จริงๆแล้วมันเป็นผลึกรวมนะคะ ก็เลยเก็บได้ไวนั่นเอง เพราะว่าผลึกทวายไลท์นี่หายากสุดมั้งในเกมใช่ไหม ทุกคนเล่นมาก็คงจะรู้สึกว่าผลึกของทวายไลท์เนี่ยหายากที่สุดเลย รองลงมาก็ผลึกของ Applejack ส่วนของ Pinkie Pie Rarity แล้วก็ Applejack นี่จะหาง่ายที่สุดนะคะ เออ นี่ไงรอบสองเราก็ดำเนินไปค่ะ นึกว่าจะเก็บผลึกครบ แต่ก็ไม่ครบอยู่ดี ทุกคนเคยไปไกลกว่านี้ไหมอะ เรานี่คือแพ้ไอ้ตัว เอ่อ Shadow Bolt อะ ตัวสีเข้มๆ สีน้ำเงินอะ มันกระโดดอะ แล้วเราก็หลอนตกใจกระโดดตามมัน นี่ไง เห็นไหม ชนตลอด ถ้าเราไม่มีไอ้ตัวที่ช่วยฟื้นคืนชีพฟรีนะคะ เราก็อาจจะต้องใช้เสีย เสียล้อ เสียล้อแบบ เอ่อ ล้อของรถน่ะ มาเล่นอีกรอบหนึ่ง นี่เลยสุดท้ายเราก็ได้ครบแล้วนะคะทุกคน นี่ หนึ่งพันสองทับหนึ่งพันสอง แล้วก็ เออ ได้ ได้ซองจดหมายมาแค่สิบเอง เกมจะงกไปไหน ส่วนผลึกเราได้ ยี่สิบเก้าทับสี่สิบห้า นะคะ ขาดอีกสิบเท่าไหร่อันอะ สิบหกอันปะ อ่า น่าจะใช่ ต่อมาเหลือผลึกใช่ไหมทุกคน เราจะเก็บอีกแค่สิบหกอัน เราก็จะมาทำการดูดไปเลย นี่เลยนะคะ ดูดไป ดูดไปให้ครบ สี่สิบห้า นี่เห็นไหม กล่องเหลืองมาแล้ว เรียบร้อย ได้ สี่สิบห้า อันแล้ว แล้วได้กุญแจมาอีก เจ็ดสิบ อันนะคะ เป็นไง เก็บภายในไม่ถึงชั่วโมงนี่เลยทุกคน ได้กุญแจมา ตอนนี้กุญแจสะสมอยู่ที่ สองร้อยสามสิบหก อันแล้วนะคะ นี่ ฟอร์เต้นรำเราต้องตำแน่นอน แล้วก็ อะไรนะ จีโออลังการ ใช่ เราก็จะเอาเค้กวันครบรอบโพนี่ เราก็จะเอาชุดพรางตัวสไปซ์ เราก็อยากได้
และนี่เลยทุกคนเราก็แวะเข้าเกมมาอีกรอบในตอนห้าโมงกว่าๆใกล้หกโมงเย็นนะคะ เราก็จะมาดูอีเวนต์เราในวันที่เจ็ดนะ อัปเดตไปค่ะ ส่วนหัวกลายเป็นหกสิบแปดแล้วนะคะ ส่วนตัวเป็นหกสิบเจ็ด พลังที่ต้องจัดการบอสตัวสุดท้ายเนี่ยใช้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ นะคะ ส่วนเราสะสมไว้ที่ เก้าร้อยสิบสอง นั่นเอง เราก็สู้ต่อไปเลยในเวลาที่เหลืออีกสี่วัน นี่เลย เพื่อที่เราจะเอารางวัลเป็น เจ้าตัวโกกานี้นะคะ ที่เป็น robot ส่วนอันดับแรกใน community นี่ เอ่อ อยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วนะคะ เพราะว่าเรามีแกรนนี่สมิธมาช่วยนั่นเองคูณสองของเรา เออ เวลาใช้แกรนนี่สมิธนะคะ ตอนเอาตัวแอปเปิลแจ็คไปสู้แกรนนี่สมิธน่ะ แกรนนี่สมิธของเราก็ใส่ชุดม้าเขย่าขวัญด้วย เราไม่ได้อัดไว้ให้ดูนะคะ ก็คือ เออ เหมือนสู้ตัวร้ายหลอนๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆเอาไปกดเล่นเล่นอีเวนท์ที่ map ของ เอ่อ เมืองคริสตัลเอ็มพายอ่ะ ทุกคน พวกนี้จะเป็นตัวใสๆทุกตัวเลยนะคะ สวยมาก อันนี้เราก็ชอบไปกดเล่นเหมือนกัน แต่ตอนอัดคลิปเราไม่ได้กดให้ดูนะคะ เพื่อนๆก็ไปลองทำได้ ส่วนคลิปวันนี้ก็ขอ จบลงเพียงเท่านี้เลยละกัน นี่เลยจบที่แกรนนี่สมิธโลกกระจกนะคะ ดูความสวย elegant ของนาง เดินแบบไม่สนหน้าสนหลังสนใครทั้งนั้น เดินผ่านร้านค้าต่างๆไปทั่วเลย นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อไป แล้วก็ถ้ามีอะไรมาอัปเดตหรือ อีเวนต์ต่างๆมาใหม่เราก็จะมาทำคลิปให้ดูต่อไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะทุกคน บ๊ายบาย